พี่จ๋ามานั่งวิดีโอเลย
ร้านธงฟ้าแล้วไม่เคยเห็นนะ ของกินนะ
เออ
ชิดซ้ายก็เดินชิดซ้ายกันตามหลังชิดขวา เดินชิดซ้ายกัน ขวา เออ
หน้าขาวเลย
เออเจงเดินช้าหน่อย น้องจ๋าจะหาของกิน
เจ้าอะไรก็บอกไม่ได้หยุดรอ
เหมือนเลยเหมือน มันยังมีอีกไกลนะ
นี่ กระทรวงไม่มีเล็กแล้วทุกกระทรวงพื้นที่เยอะนะ นี่เหมือนมหากรรมเลยอะน้องๆงานวัดเลย